Hi สวัสดีเด้อทุกคน มื้อนี้กะมาเฮ็ด reaction เพลงอีกแล้วเนาะ ซึ่งเป็นเพลงที่มีคนขอกันเข้ามาแบบค่อนข้างที่จะหลายเลยนะ เป็นเพลงของเท่ห์ จำปาสักเนาะที่เพิ่นไป featuring กับ ชื่อหยังเกาะ เจ้ากอล์ฟแล้วก็ Jo Laotai เนาะ เป็นเพลงที่มีชื่อว่ากินเด็กเป็นอมตะ หรือว่าความเชื่อโบราณ อันนี้เนาะ คือเก่าเนาะเราก็ยังบ่เคยเบิ่ง MV นี้เราก็สิมาเบิ่งพร้อมกันกับทุกคนแล้วก็มา reaction ไปพร้อมๆกันเนาะ จั่งใดก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ไป เป็นชนเผ่าหรือเปล่า
กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ ความเชื่อของคนโบราณ ใครว่ามันไม่จริงบอกที
ใส่คล้ายๆกับ
รีบมาเป็นแฟนของพี่
คนม้งปะ คล้ายๆแบบ
หนูคนด
คนดอยแถบภาคเหนือของเมืองไทยเลยอะ
ี มาเป็นแฟนพี่ไว้น้องอายุเท่าไร มีใคร ในใจหรือยัง น่ารักน่าชัง เป็นแฟนกับพี่เอาไหม โลกนี้มันช่างวุ่นวาย ผู้คนล้มตายกันไปเป็นเบื่อ สังขารคนเราก็น่าเบื่อ แห้งเหี่ยวตามกาลเวลา แต่ถ้าน้องไม่อยากโรยรา
อ้อ
มาหนูมา มาฟังทางนี้
เขิน
กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ ความเชื่อของคนโบราณ
แม่นติ
ใครว่ามันไม่จริงบอกที รีบมาเป็นแฟนของพี่ หนูคนดี มาเป็นแฟนพี่ไว้
อ้ายบ่ได้มาตั๋ว อ้ายบ่ได้มาหลอก เฒ่าจนหัวสิหงอก สิมาหลอกน้องเฮ็ดอิหยัง ความเชื่อบูฮานเพิ่นกล่าว อยากสิเล่าความจริงให้ฟัง ถึงอายุเฮาสิห่าง มันก็ต่างแค่เพียงตัวเล
อืม
ข
โบราณท่านว่าอย่างนั้นพ่อแม่ก็เชื่ออย่างนั้น กินเด็กเป็นอมตะกินคนแก่กว่าจะเป็นนิรันดร์จะชะลอความชราหนูเองก็จะไม่โรยลาจะน่ารักอยู่อย่างนี้ถ้าหนูกินพี่หนูจะมีอายุที่ก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้เก่งเหมือนเทวดาไม่ได้มีเวทมนต์วิชาแก่แล้วก็ต้องชราสังขารเป็นอนิจจาเกิดแล้วก็ต้องโรยลาสักวันคงต้องลับลาลาลาเป็นผงธุลี
อือฮึ แม่นบ่ อือฮึ
แต่ถ้าน้องไม่อยากโรยรา มาหนูมา มาฟังทางนี
ฟังอยู่
้ กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์
น่าฮัก <chuckles>
ความเชื่อของคนโบราณ ใครว่ามันไม่จริงบอกที
บ่ฮู้
รีบมาเป็นแฟนของพี่ หนูคนดี มาเป็นแฟนพี่ไว้
มาเป็นแฟนกับอ้ายเนาะน้องอย่าขัดอย่าขืน ถ้าอยากอายุยืนฮีบมาให้ไวไว
จ้า
เจ้าเป็นเด็กเป็นเล็กต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่เหมือนคำบูฮานกล่าวไว
น่ารัก
้
ว่า
กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ งั้นเราก็คงต้องกินกัน
<laughs> ต้องกินกัน
ให้เธอเป็นนิรันดร์
ให้ฉันเป็นอมตะ
ให้ฉันเป็นอมตะ
ว่าซั้น น่าฮักอีหลีเว้ย เย้ จบแล้ว เป็นจั่งใดทุกคนเบิ่งไปพร้อมกันเป็นจั่งใด เรามั่นใจว่าหลายๆคนสิได้เบิ่ง MV นี้แล้วก็ได้ฟังเพลงนี้มาแบบมาก่อนหน้าที่เราสิมาเฮ็ด reaction เนาะ เพราะว่าเราเห็นว่ามันออกมาประมาณ เฮ้ย เป็นเดือนแล้วนะ เดี๋ยวขอเช็กก่อน ตั้งแต่แบบ อุ๊ย หลายเดือนแล้ว 2-3 เดือนแล้วออกมาสักพักหนึ่งแล้ว เราก็เพิ่งได้มาเบิ่งเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งมาเฮ็ด reaction เพลง ขอบคุณทุกคนที่แนะนำเพลงนี้มาเด้อ เราก็บ่ได้คิดว่าเราสิมานั่งเฮ็ด reaction เพลงนี้คือกัน แต่ว่าเป็น MV ที่น่ารัก เป็นเพลงที่แบบน่ารักอีหลี มันเฮ็ดให้เรารู้สึกว่า คล้ายๆกับแบบ เฮ็ดให้เราย้อนไปฮอดแบบตอนเรายังน้อย บ่แม่นยังน้อยดอกตอนที่แบบ เราเคยได้ยินเพลงนี้แบบว่าเป็นเพลงไทยเนาะ เป็นอารมณ์แบบว่า เพลงของชาวดอยอิหยังประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็ที่เราบอกว่าตั้งแต่แรกเขาแต่งตัวคล้ายๆกับ ชาวม้ง เราก็บ่รู้คือกันเนาะว่าเราเว้าถูกหรือบ่ แต่ว่า อาจจะเป็นคล้ายๆกับแบบว่าชนเผ่าหนึ่งอารมณ์ประมาณเนี้ย แต่ว่าแบบทั้งหมดทั้งมวลนะทุกคน เรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบว่าฟังสบายๆ แล้วก็แบบ กินเด็กเขาว่าสิเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าสิเป็นนิรันดร์ <laughs> เราเคยได้ยินว่ากินเด็กสิเป็นอมตะเนาะ แต่กินคนแก่กว่าสิเป็นนิรันดร์นี่เราบ่เคยได้ยิน เป็นอารมณ์แบบคล้ายๆอาจจะเป็นคำแบบเปรียบเปรยประมาณนี้เนาะ แล้วเขาเอามาแต่งเป็นเพลง อารมณ์แบบเป็นเนื้อหาที่แบบเอามาจีบสาวนั่นแหละ ประเด็นคือจุดประสงค์คือแบบว่าเอามาจีบสาวนั่นแหละเนาะ แต่เราก็คิดว่าแบบเราก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของเท่ห์ จำปาสักเลย ตั้งแต่เราเบิ่งแบบที่เลาร้องเพลงมา เราก็หลงในเสียงเลา แบบเลาเสียงดี เสียงดีอีหลี อะ แนวใดข้างหลังก็โดดไปโดดมาอยู่ อ่ะโอเคทุกคนขอบคุณที่เบิ่งวิดีโอนี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราเด้อ เราจะได้มาเฮ็ดวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งกันอีกหลายๆเลย มื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า